กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
รีบวางให้ไวนะฮะรู้ว่าเราไม่ชอบเขาอะไรต่างๆก็รีบวางนะฮะใครทำผิดพลาดใครทำผิดอะไรไปเขาได้รับผลของที่เขากระทำแล้วเราก็แค่วางใจ วางเฉยไปนะฮะน้องฝนหยิกได้นอนบ้างไหมคะถ้าถามว่านอนได้นอนแต่นอนน้อยครับ นอนน้อยฮะนอนน้อยเพราะว่าต้องปริ้นใบต้องปริ้นนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเช็คข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้เท่ากับฝนเนี่ย น่าจะต่อจากอาจารย์เลยคืออาจารย์ ข้อมูลรับรู้ข้อมูลอะไรฝนก็ต้องรู้ด้วยนะครับตอนนี้นะ เท่ากับฝนต้องรู้ทุกอย่างแล้วก็ฝนต้องตามงานให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องเอาง่ายๆเขาต้องตามเลยอ่ะทำไมน้ำพริกไม่มาเพราะอะไรนู่นนี่นั่นมากี่โมงอะไรเงี้ยทุกอย่างเวลา รายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆต้องเป๊ะนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ตัวเล็กจุด ก่อนค่อยว่ากันทีหลังครับผมแอดไม่ได้ไปบ้านอาจารย์ไปครับพี่นิดแต่ว่าตอนนี้ผมเอารถมาชาร์จแบตนะครับที่ปั๊มปตท.แถวบ้านอาจารย์นี่แหละครับนะครับ ครั้งล่าสุดดูคลิป เจนนี่ บิด เรทราคา 55,000 นาทีอะไรนะแล้วยังมีปรับราคาอื่น อีกค่ะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ธุรกิจอะครับพี่เลิฟผมจะบอกอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันคือธุรกิจ เขาจะทำยังไงอะไรยังไงมันก็ต้องยอมรับในกติกาที่เขาวาง คุณจะทำไม่ทำร่วมกับเขามันก็สิทธิ์ของคุณแล้วธุรกิจแบบนี้มันก็สิทธิ์ของเขาใครไหว ก็ไปทำ ใครไม่ไหวก็แค่เดินออกแล้วก็มาจัดการบริหารธุรกิจของตัวเองครับทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันคือการลงทุน เราทำธุรกิจเราต้องลงทุนเราต้องวางแผนนะฮะคนที่ทำอย่างด้านนี้เขาก็ต้องได้เงินป่ะ และอีกอย่างอ่ะผมมองว่าถ้ามันดูไม่น่าเกลียดหรืออะไรเงี้ยเขาคงวางแผนมาแล้วให้มันดูแบบราคาเรทนี้นะค่าตัวนี้นะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เฉลี่ยกันแล้ว ได้ไหม มันสูงไปไหมเขาคงคิดมาแล้วครับเพราะว่าเขาเป็นระดับ แบบ คือระดับแบบขนาดนี้แล้วว่าคนดูเขาเป็นแสนเป็นล้านรายได้เขาเป็นระดับร้อยล้าน200 ล้านขึ้นเป็นพันล้านขึ้นอัพขนาดเนี้ยมันต้องมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะบอกว่ายังไงมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่แล้วนะระดับนี้นะเราต้องเข้าใจในบริบทแบบนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้แพงจังสูงจังนู่นนี่นั่นต่างๆไปว่าเขา ถ้าเขาไม่คิดที่จะกล้าเดินกล้าลองทำอะไรแบบนี้เขาจะมีวันนี้ไหมครับถูกต้องไหม ทำงานไหมคะคุณปัดหรืออยู่คาเฟ่คะมันคือธุรกิจทำงานครับผมพี่คิดว่าผมไปคาเฟ่ทุกวันเนี่ยผมไม่ทำงานหรอ เดี๋ยวนี้งานอ่ะมันออนไลน์นะพี่ถูกต้องป่ะพี่ดาด้าเนาะมันเราสั่งงานผ่านออนไลน์ได้ให้เด็กมันทำก็ได้ผมก็มีเด็กมีลูกน้องทำช่างก็เข้าหน้างานได้มีปัญหานู่นนี่นั่นต่างๆเราก็แก้ไขได้นะถามว่าผมไปหน้างานไหมผมไปหน้างานอยู่แล้ว ผมไปหน้างานอยู่แล้วตลอดแต่ว่า พี่บางอย่างบางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเราอยู่หน้างานเราไปไหนอะไรยังไงเนาะครับพี่ดาดาถามได้นะพี่แต่ผมอธิบายเฉยๆนะฮะผมทำอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับตามสถานการณ์โลกเนาะสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบันนะว่าโอเคเดี๋ยวนี้มันอะไรก็ออนไลน์อะไรมันก็รวดเร็วทันใจ สั่งผ่านเด็ก ให้ทำ work from home อยู่บ้านช่างเป็นเข้าโรงงานเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้งานอัปเดตถึงไหนแล้วก็ให้ช่างส่งรูปมาส่งให้ลูกค้ามีกลุ่มมีอะไรต่างๆมันก็ถึงไวนะครับผมถามว่าทำไมเป็นนักธุรกิจหรือทำส่วนตัวแล้วไม่ต้องไปดูงานหรอดูครับพี่ก็เห็นอยู่ใช่ไหมบางคนก็เห็นอยู่ว่าผมไปหน้างานตรวจไซต์งานนู่นนี่นั่นแต่ถามว่าต้องอยู่ทั้งวันไหมใช่ป่ะเราก็ไม่ต้องเป็นต้องอยู่ทั้งวันเราสามารถบริหารจัดการอยู่หน้าคอมก็ได้อยู่จอคอมก็ได้โทรศัพท์ก็มีไลน์ก็มี มันถ้าเป็นในยุคก่อนโอเคผมเข้าใจพี่ทุกคนนะหรือพี่ดาด้าเนาะว่าโอเคมันต้องไปตรวจไซต์มันต้องไปดูหน้างานมันบางทีมันไม่มีมือถือแบบนี้เราก็ต้องวิ่งไปดูเองแต่ผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วไงครับจนปัจจุบันนี้มันสามารถมันเทคโนโลยีมันก้าวไกลไปไหนต่อไหนแล้วซึ่งเราปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับ ยุทธศาสตร์แล้วกันไหมผมก็เรียกไม่ถูกนะปรับให้มันเข้ากับปัจจุบันอ่ะเพื่อที่งานมันจะได้พัฒนาต่อไปแล้วมันเดินไปได้เร็ว นะฮะไม่ต้องมาช้าต้องรอคุณปัดมาหน้างานต้องนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ไม่เลยครับอ๋อเฮ้ยหน้างานเป็นไงบ้างช่างตอนนี้ตัวตู้เป็นไงขึ้นแผงยังทากันปวกให้ลูกค้าไหม ขึ้นโครงตุ๊กตาโครง โครงผนังอะไรต่างๆได้ยังอะไรเป็นไงบ้างตอนนี้ติดปัญหาอะไรโอเคอัปเดตคุยกันแต่ถ้ามันดูแบบเฮ้ยคุณปัดตรงนี้มันติดปัญหาครับ ติดตัวระบบไฟระบบนู่นนี่นั่นผมรบกวนคุณปัดเข้ามาดูหน้างานไหมพอดีอธิบายไม่ถูก เราก็ต้องไปถูกไหมฮะรูปแบบมันปรับเปลี่ยนปรุงเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เราก็ต้องให้มันตามยุคอันไหนที่มันสมควรแก่เหตุที่จะต้องไปหน้างานมันก็ต้องไป นะฮะ เจ้านายอ่ะบางทีจ้างลูกน้องมาเพื่อที่อะไรเพื่อให้สามารถดูแลแทนได้ ถูกต้องไหมฮะ สุดยอดค่ะสมัยใหม่ใช่ครับเราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะขนาดวัสดุแบบ material เนี่ย เรายังต้องตามเลยมันเปลี่ยนแปลงตลอดอะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรต่างๆเงี้ย มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเราผมจะแทบจะตามไม่ทันเลยบางทีเซลล์คุณปัดว่าไหมครับบางทีพี่ จะเอานี่ไปให้คุณปัดว่าไหมคะหนูจะเอาตัวอลูมิเนียมตรงนี้ไปให้นู่นนี่นั่นต่างๆใช่ไหมมันไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดอ่ะน้องปัดเก่งบริหารเนี่ยได้ทุกวันออนไลน์กันหมดแล้วใช่ครับถูกต้องครับพี่ติ๊กนะฮะตัวเอง ก็เป็นหมอบอกหลังทรุดคอเสื่อมตอนนี้กำลังปวดเลยอ้าวครับผมจริงที่สุดค่ะถูกต้องค่ะครับขอบคุณมากครับ มันต้องเป็นแบบนั้นเมื่อวานดูอาจารย์สนุกมากได้ กลับสถาบันเก่าใช่ครับพี่เลิฟ สนุกสนุกนะฮะ ช่องอาจารย์ไลฟ์สดไหมครับเดี๋ยวไลฟ์ครับพี่น่าจะบ่ายบ่ายสาม ประมาณนี้นะฮะมันสมัยก่อนตอนผมเป็นฟรีแลนซ์ ผมทำงานผมจบอายุ23จบสถาปัตย์ ตอน23 23อยู่ระยองทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ปีหนึ่ง23 24 24เนี่ยผมขึ้นมาอยู่กรุงเทพแล้วหมายถึงว่าจบสถาปัตย์ศรีปทุมที่เกษตรแถวแถวบางเขนนะ แล้วก็ลงไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ระยองปีหนึ่ง24ก็ขึ้นมาเป็นฟรีแลนซ์ทำนู่นทำนี่ทำบริษัท organize นึกว่าอยากลองปรับดูเปลี่ยนดูว่าเราจะทำกับบริษัท event organize อะไรอย่างนี้ได้ไหม ก็ทำอยู่อีกประมาณ6เดือน ก็ทำอยู่ลองผิดลองถูกจนออกมาเป็นฟรีแลนซ์พอมันเป็นฟรีแลนซ์เสร็จ24 25ผมซื้อบ้านหลังแรกได้นะฮะ เนี่ยแหละแล้วตอนนั้นยังแบบออกไปลุยหน้างานเองขึ้นรถไฟฟ้าต้องไปคุมช่างเอง ทำบัญชีเองนะ พาลูกค้าไปดู material พาลูกค้าไปดูโฮมโปรบุญถาวรโอ้แต่ก่อนเนี่ยมันออนไลน์มันยังไม่ทั่วถึงขนาดนี้เนาะมันยังไม่ทั่วถึงขนาดนี้มันยังแบบต้องเดินทางต้องนั่งสมัยก่อนผมยังไม่มีรถยนต์นะตอน25ผมมีบ้านแล้ว แต่ผมมามีรถอีกทีตอน28ระหว่างช่วง25จนถึง28เนี่ยโอ้โหผมทำงานแบบลุยมากเลย ส่งอีเมลไปส่งโปรไฟล์ไปตามบริษัทยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่นะส่งไปเป็นร้อยกว่าบริษัทอ่ะผมเขียนอ่ะหน้ากระดาษ A4 แผ่นหนึ่งอ่ะผมเขียนอีเมลเพื่อจะส่งผลงานไปอ่ะตอบกลับมาหาผมเนี่ยเพียงแค่ 2-3 บริษัทเองนะ เนี่ยมันคือความลำบากในยุคนั้นเห็นปะ มันถามว่ามันดีไหมที่ไปดูมันดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตามโลกเนาะโลกมันเปลี่ยนไปทางนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปทางนี้อัปเดตแบบนี้เราก็ต้องตามให้ทันนะครับนะผมก็ไม่ใช่คนเก่งที่สุดเนาะแต่ผมก็ต้องตามให้ทันเพื่อให้เราเนี่ยทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงนะฮะสวัสดีครับพี่วัยรุ่นตื่นธรรมนะฮะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นบริบทว่าโอ้ทำไมเอสแหลมว่างจังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำงานทำเนี่ยแหละครับแต่ทำอยู่เบื้องหลังด้วยแล้วก็นางอาจารย์ไลฟ์แล้ว อาจารย์ไลฟ์แล้ว พี่ๆอย่าลืมไปดูอาจารย์นะอาจารย์ไลฟ์แล้วนะขึ้นไลฟ์แล้วตอนนี้ประมาณ3 โมงแล้ว เนี่ยเดี๋ยวสักพักผมก็ลงไลฟ์แล้วแล้วก็เดี๋ยว ไปบ้านอาจารย์เพราะตอนนี้ผมอยู่ปั๊มน้ำมันแถวบ้านอาจารย์ อยู่แถวบ้านอาจารย์นะฮะพี่พร้อมสวัสดีครับผมก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมชาร์จแบตให้ประมาณสัก 100% ก่อนแล้วก็ค่อยไปบ้านอาจารย์นะใครจะอยู่ใครจะดูช่องผมก็ได้หรือใครจะไปช่องอาจารย์ก็ได้หมดเลยนะฮะยินดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็ไปบ้านอาจารย์เดี๋ยวก็ไปไลฟ์ที่บ้านอาจารย์เนาะขอตัวไปดูอาจารย์ก่อนได้เลยพี่เล็ก ได้เลยพี่ตัวเล็กไปเลยตอนนี้แบตประมาณ 80% แล้วขอตัวก่อนพี่พร้อมได้เลยครับเดี๋ยวอีก 20% ผมก็ไปบ้านอาจารย์แล้วบายค่ะไปหาอาจารย์แล้ว